สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับคุณครูนิ่มนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ คุณครูนิ่มมีหนังสือดีๆมาแนะนำเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนิ่มมีหนังสือเรื่อง บ้านของโกโก้มาฝากเด็กๆค่ะ อยากฟังไหมคะ อ่าถ้าอยากฟังนะคะ เตรียมตัวกันเลย เด็กๆหาที่เหมาะๆนะคะ เหมาะ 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 นั่งอย่างไรมันถึงจะเหมาะ เหมาะ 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 นั่งหลังตรงสิถึงจะเหมาะ อ่าเก่งมากค่ะ เด็กๆทุกคนนั่งหลังตรงพร้อมที่จะฟังนิทานนะคะ เรื่องบ้านของโกโก้ที่คุณครูนิ่มจะอ่านให้ฟังแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ
บ้านของโกโก้ เรื่อง วิภาตันทุลพงศ์ ภาพ วิชิดากุลวัฒน์วิสาร โกโก้เป็นลูกกาขนสีน้ำตาลเข้ม มันมีนิสัยอยากรู้อยากเห็นต่างจากน้องๆของมัน ทุกเย็นโกโก้จะเกาะบนกิ่งไม้ที่สูงที่สุด เฝ้ามองดูบ้านคน รังของโกโก้อยู่บนต้นไม้ใหญ่ในสวนสาธารณะ ใครๆเรียกบ้านของโกโก้ว่าป่าเล็กในเมืองใหญ่ ตลอดหน้าฝน พ่อกา แม่กา และโกโก้สะสมอาหารไว้ในรัง บางวันมีอาหารมากจนต้องนำไปฝังดิน รังของเราเล็กเกินไป พ่อกาบอกแม่กา เราต้องไปหาที่สร้างรังใหม่กันแล้ว แม่กาพูดและกระพือปีกไปมา โกโก้มองดูรัง มองดูน้องๆ มองดูอาหาร และคิดสงสัยว่ามีที่ใดเหมาะจะสร้างรังใหม่บ้าง วันรุ่งขึ้น พ่อกา แม่กา และโกโก้ บินไปที่ป่าชายเลน บ้านคนที่ป่าชายเลน ไม่เหมือนบ้านคนที่เมืองกรุง ที่ป่าชายเลนมีต้นโกงกางมากมาย โกโก้เห็นรังนกหลายแบบในป่าโกงกาง โกโก้เกาะที่ต้นโกงกาง มองไปที่บ้านหลังหนึ่ง ปลูกอยู่ริมน้ำใกล้ป่าโกงกาง ที่ลานบ้านมีกระจาดตากปลาแห้ง เรียงรายอยู่มากมาย โกโก้บินไปที่ลานบ้านอย่างดีใจ ไป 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 เสียงยายไล่ โกโก้ตกใจ บินออกมาอย่างรวดเร็ว ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ ป่าโกงกางไม่เหมาะกับพวกเรา พ่อกาบอกโกโก้ แม่กาบินนำพ่อกาและโกโก้ไปที่ชายทะเล ที่ชายทะเลมีคนมากมาย มีร่มใหญ่สีสวย บ้านคนที่ริมชายทะเลไม่เหมือนบ้านคนที่เมืองกรุง โกโก้เห็นนกหลายชนิดสร้างรังตามชายคาบ้านคนที่ตั้งอยู่ริมชายทะเล โกโก้เกาะที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง ตัวมันโยกไปมาเพราะลมชายทะเลพัดแรงมาก โกโก้เห็นบ้านบังกะโลบ้านเดี่ยว หลังคาต่ำ สร้างด้วยไม้และอิฐ เป็นบ้านยกพื้นชั้นเดียว มีระเบียงกว้าง ที่ชายคาบ้านแออัดไปด้วยรังนก เด็กๆวิ่งเล่น บางคนเอากิ่งไม้ไปเขี่ยรังนก ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ ริมทะเลไม่เหมาะกับพวกเรา แม่กาบอกโกโก้ วันรุ่งขึ้น โกโก้ชวนพ่อกาและแม่กาบินไปที่ริมแม่น้ำ ที่ริมแม่น้ำมีต้นไม้ไม่มากนัก บนต้นไม้ริมแม่น้ำมีรังนกมากมาย จนไม่เหลือที่ว่างบนกิ่งไม้ บ้านคนที่ริมแม่น้ำเป็นเรือนแพ ไม่เหมือนบ้านคนที่เมืองกรุง โกโก้เกาะที่ราวตากผ้าบนบ้านเรือนแพ บ้านเรือนแพสร้างด้วยไม้ ลอยอยู่บนน้ำ หลังคามุงจากบ้าง มุงสังกะสีบ้าง และมีข้าวของวางอยู่รอบๆบ้าน บ้านเรือนแพโยกไปโยกมา ทำให้โกโก้เวียนหัว ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ บ้านริมแม่น้ำไม่เหมาะกับพวกเรา โกโก้บอกพ่อกาและแม่กา พ่อกาและแม่กา และโกโก้บินออกนอกเมืองมาพบสวนผัก ที่สวนผักมีแปลงผักมากมาย ต้นไม้ใหญ่รอบๆสวนผักมีสองถึงสามต้น บนต้นไม้เป็นที่อยู่ของฝูงนกกระจอกและนกกางเขน บ้านคนที่สวนผักเป็นบ้านดิน ไม่เหมือนบ้านคนที่เมืองกรุง โกโก้เกาะที่โอ่งดินหน้าบ้าน มองไปที่บ้านดิน บ้านดินหลังเล็กสร้างด้วยดินเหนียวและโครงไม้ รอบๆบ้านดินมีดอกไม้สวยงาม โกโก้บินเข้าไปในบ้านดิน เย็นสบายจริงๆ เย็นสบายจริงๆ ฤดูหนาวน่าจะอุ่น ฉันอยากอยู่ที่นี่ ฉันอยากอยู่ที่นี่ จิบจิบ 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 ฝูงนกกระจิบส่งเสียงไล่โกโก้ สวนผักไม่มีที่ว่างให้เราสร้างรัง พ่อกาบอกโกโก้ พ่อกา แม่กา และโกโก้จึงบินกลับไปเก็บกิ่งไม้มาต่อเติมรังเดิม ทุกวันโกโก้ชอบบินไปเกาะกิ่งไม้สูงๆ มองดูบ้านตึก บ้านคอนโดมิเนียม และร้านค้า โกโก้มองดูที่รังใหญ่กว่าเดิม มองดูน้องๆ มองดูอาหาร โกโก้รักบ้าน รักน้อง และมีความสุขในรังเดิม บ้านเป็นที่ปลอดภัยของผู้อยู่อาศัย บ้านคนมีพ่อ มีแม่ มีลูก ทุกคนในบ้านรักและดูแลกัน บ้านของโกโก้ มีพ่อกา แม่กา และน้องๆ บ้านเป็นที่สร้างความสุขของทุกคน ดังเช่น โกโก้ พ่อกา แม่กา และน้องๆ อยู่ในบ้านของตนเองอย่างมีความสุขในรังเดิม
อ้าว เป็นยังไงบ้างคะ ฟังจบแล้ว โกโก้คือใคร และบ้านของโกโก้มีใครบ้างนะคะ เด็กๆดูนะคะว่าบ้านของโกโก้มีใครบ้าง และบ้านโกโก้อยู่ที่ไหน คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ วาดรูปครอบครัวของโกโก้ ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ ส่งให้คุณครูด้วยนะคะ และอย่าลืมค่ะ บันทึกหลังการอ่านนะคะ หรือว่าหลังการฟังนิทานของเรานะคะ ส่งคุณครูในห้องไลน์ของห้องเราด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรอชมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของเรามีเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ